แมงกิลอ เออ แมงกิลอลูก กิลอ เออ แมงกะลอนี่ แมงกิลอนี่ <laughs> ย่านเหรอ สบายดีป้าลุง ว่าทุกคนทุกคนเด้อ อ่ะ ทุจ้าก่อน ทุจ้า นั่งลง นั่งลง ว้าย มันกัดเด้อ ใส่มืออานี่ แมงหยัง แมงจิลอ แมงจิลอเนาะ จับ อุ้ย อุ้ย <laughs> เอา นั่งในเก้าอี้ค่ะ คือหยังนี่ ฮะ นี่เอา ฮะ หยัง ไผ เอา จับเอานี่ แมงหยังนี่ นั่งจับดี นั่งจับดี เอา นั่งลง เออ นี่ นั่งลง นั่งเบิ่ง ฮะ เออ เงียบๆ แมงจิลอนี่นะ ฮะ เออ <laughs> เอาเก็บมา เก็บมาลูก อุ้ย อย่าเหยียบมัน อย่าเหยียบมัน อุ้ย เหยียบขี้แตกขี้แตนตายแล้วบัดนี้ อย่าเหยียบมันนี่ ฮะ <laughs> ชาติยอด <laughs> เจ้าคือเหยียบมันลูกฮะ เหยียบมันดังกรอบโลด โอ้ย ชาติเพิ่น ตูดไปใช่นะ ดึงมาได้ไหม ตูดไปใช้ ฮะ เอา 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 มันคว่ำแล้ว หายแล้วบัดนี้ นี่ ใช่ เฮ้ย ไปยกตีนเหยียบมันดังกรอบโลด ฮะ ย่านบ่ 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 ป้า ถอย ถอยก้นมาหน่อย ถอยก้นนาง เออ เออ ไปเอาติ ไปเอาติลูก ไปเอาติ ไปจับเอา จับเอา จับเอา อีหล่าไปจับเอาไป เออ เออ โดย โดย เออ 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 ไปจับมาลูกไป จับมาไป จับมาไป จับมา หยัง หยัง บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ของอานี่ ของอานี่ โดย โดย บ่ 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 ทุจ้าเด้อ ทุจ้าเด้อ ทุจ้างามเด้อ โน ไปเอาแมงนะ แมง แมงนะ อู้ อู้ ย่าน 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 อุ้ย หลานข่อยย่าน โอ้ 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 อุ้ย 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 หลานข่อยย่านนั่นนี่ เฮ็ดคืออะไรกลัว จนจับมันแล้วก็เฮ็ดย่านมัน หุย เฮ็ดสั่นขนสั่นช่าง ไปเอามาไว้ ไปเอามาไว้ ไปเอาหมอนไป ไปเอาหมอนด้วย ผู้ไปเอาหมอนไป ย่านหยังอะนะ บอกไปเอาหมอนชื่อกะสั่นขน บอกไปเอาไว้ ผู้ไปเอาหมอนนะ โทรศัพท์ โทรศัพท์ เออ โทรศัพท์อา ออกก่อน ฮ้องอาก่อน ฮะ ฮ้องอาก่อน เออ อีหล่าเหยียบขี้มันแตกหั่นน่ะ อีหล่าเหยียบขี้มันแตก เห็นบ่ ดังกรอบโลดกินนี่ เอ้า อันนั้นแมงน่ะ แมงน่ะ แมงอยู่โต๊ะน่ะ เห็นบ่ แมงน่ะ อีหล่าเหยียบมันกินนี่ขี้แตกต้อยโลด เออ เฮ้ย อีหล่าเหยียบมันขี้แตก โน่ ช้าง โว้ ช้าง เออ อีหล่าเหยียบมันขี้แตกต้อยโลด เอ้ย ยำยำยำช้าง อีหล่าและเหยียบมัน อีหล่าเหยียบมันขี้แตกต้อยโลด เอ้ย เยี่ยมช้างนี่ น้องไผนี่ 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 แต่แพงแท้นี่ มีไผงามแท้นี่ มีไผนี่ มีไผงามแท้ แม่นของอีหล่าบ่นี่ ว้าย แพงกัน แพงกัน เอ้ยเจ้า เอ้ยเจ้า กอด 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 เออ รักกัน รักกัน เอ้ยเจ้า โอ้ย สะออนเด้ อันนี้ อันนี้ค่ะ นี่ ผู้แมงเจ้านะ แมงเจ้ากดปอดอยู่นะ เห็นบ่ ฮะ เห็นบ่แมงเจ้านะ แมง แมง รักกัน รักกัน หอมก่อน หอมก่อน หอมน้องก่อน หอมน้องเด้ หอมน้องดู รักกัน รักกัน หอม หอม หอมน้องก่อน หอมน้องก่อน โอ้ย ชังเด้ รักกัน รักกันเนาะ รักกัน เอ้ย รักกัน รักกัน โอ้ย แพง แพง แพงน้องบ่ หึ สຽງຫຍັງ? ສຽງຫຍັງ? ຮະ? ສຽງຫຍັງ? ໄປໃສ? ໄປໃສ? ຫຶ? ໄປໃສ? ໃຈມັນແນ່ ຫຍັງ? ມາ. <laughs> ໂອ້ຍ ອີຫຼ້າຄຳແພງ. ເອົ້າ ເອົ້າ โอ้ รักกัน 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 รักการ์ตูน รักการ์ตูน รักการ์ตูนหมี การ์ตูนหมี การ์ตูนหมี หอมดู หอมดู หอมน้องดู โอ้ แพงกัน แพงกัน ພຸ້ນນະ ໂອ້ຍ <laughs> ສຽງເວົ້ານີ້ຕ່ອຍຫອຍ <laughs> ໃຊ່ແມງເດ້. ເອື້ອຍຄຸມ ຮ້ອງເອື້ອຍຄຸມກ່ອນ ເອົາແມງ ແມງດູຫະ ຮ້ອງບອກເອື້ອຍຄຸມເບິ່ງແມງດູຫະ. ແມງ ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ໂອ້ຍ ລື່ນເດີ ຢ້ານ <laughs> ສັ່ນຂົນກະລື່ນໝູ່. ເຂົ້າເວນຕອນເຊົ້າບໍ່ຄຸມມື້ນີ້? ຢ່າໄປເດີ ຢ່າໄປເດີ. ເອົາມາເບິ່ງແມງນີ້ ເອົາ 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 ເອີ ນີ້ແມງອີຫຼ້ານີ້ ເບິ່ງແນ່ຄຸມ ມັນຍົກຕີນ ມັນຢຽບດັງກອບຂີ້ແຕກ <laughs> ວ່າຈະຕາຍ ປ່ອຍລົງໄປ ຕີນຢຽບດັງກອບໂລດ ວ່າຊິບົວ ນີ້ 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 ເອີ ແມງຈິລໍ ແມງຈິລໍ ເອີ ແມງຈິລໍດອກລູກ. ເຮີ້ຍ ຢ່າເອົານ້ອງໃສ່ເດີ ມັນຊິກັດນ້ອງເດີ. ເອີ ມັນຊິກັດນ້ອງນະ.
ເກີບກໍບໍ່ປົດ.
<laughs> ສົ່ງເສື້ອນີ້ ສົ່ງມັນຈົນເຂີນ ມັນໃສ່ແຕ່ຍັງນ້ອຍພຸ້ນ. <laughs> ເອີຍ ສະເທີນ ໄອ້ແມງເຈົ້ານີ້ ໄປຢຽບຂີ້ແລ້ວ ອັນຈົນອອກແລ້ວ ດັງກອບໂລດ. ເອົາໄວ້ນີ້ລູກ.
โอ้ย แพงเด้หลานกู <laughs> จักเว้าอีสังจนเมื่อยเว้านำ ยำ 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 ກະຕຸ້ນໄມ້ໃສ່ລູກນີ້ ກະຕຸ້ນໄມ້ໃສ່ ໃຜເອົາໃຫ້? ກະຕຸ້ນໃຜນີ້? ກະຕຸ້ນໃຜເອົາໃຫ້? ມາລູກ ຫຶ? ກະຕຸ້ນໃຜເອົາໃຫ້? ໂອ້ ແມງຊິກັດກົ້ນຄົນ. ນີ້ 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 ແມງນີ້ ຕິກ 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 ແມງ ແມງ ມາພີ້ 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 ມານະແມ່. ອາໄປຈີ່ເດີ ສະແມງນີ້ເດີ. ອາໄປຈີ່ເດີ. ອາຊິເອົາໄປຈີ່ກໍ. ມານະແມ່. ນັ້ນ ຢ່າໄປທາງນັ້ນນະ. ແຕ່ນເລີຍ. ນັ້ນ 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 ມາແມ່. ຖົງໄຟພາໃຫ້ທຳມາແມ່. ເຮີ້ຍ ເຮັດບະລຳບະລອຍເຂົາໃໝ່ເດ້. ໄອ້ພາໃໝ່ເດ້ຈັ່ງໃດຫະ. ໄປຈົກຖົງໄອ້ພາເດີ. ໄອ້ພາຊິໄໝນັ້ນ. ນີ້ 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 ນີ້ວັດ ແມງ ແມງ ມາເລັວ. ເອົາບໍ່? ເອົາບໍ່? ເອີ ແມງດອກ. ເອີ ຈັບໜວດມັນອີກ ເອີ ຈັບໜວດມັນອີກ. ໂອ້ຍ ຂີ້ດຽດ <laughs> ເຮັດຊັ້ນຄົນອີກ. ເອົາ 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 ບໍ່ ບໍ່ນີ້ ຫາພີ່ ຊິມາໂນ ໂນຫຍັງ ນີ້ ຮະ ໂນ ຮະ ບໍ່ເອົາບໍ່? ບໍ່ເອົາບໍ່? ແມງຈິລໍນີ້ບໍ່ເອົາບໍ່? ຮະ? ກິນບໍ່ເຂົ້າກັບແມງຈິລໍນີ້ ກິນບໍ່? <laughs> ຄົນດຳດຳນີ້ເວົ້າເປັນນະດິອັນນີ້. ເອີ ໂດດຊັບໄອ້ພະໄອ້ຄຸ້ມເລີຍ. ດຽວເຫຼັກດັດແຂ້ວແລ້ວເຊາະໜ້າຜາກລ້ານເດີ. <laughs> ໄປໂດດໃສ່ລາວນະ ລາວໄປຮັບຜິດຊອບໄດ໋ ເຫຼັກລາວຫຼຸດ ໂຕໄດ້ຮັບຜິດຊອບນະ. ໃຊ້ນ້ອງນະ ໃຊ້ນ້ອງນະ ແພງນ້ອງແດ່ ແພງນ້ອງແດ່. ເອີ ເອື້ອຍກໍໄດ້.
ແມ່ນເວົ້າເປັນ. ຈິລໍ ແມງຈິລໍ ແມງ. ຈັບມັນຂຶ້ນ ຈັບມັນຂຶ້ນ ຈັບມັນຂຶ້ນລູກ. ຫຍັງ? ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ ມັນບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ. ໂຕກໍຍັງຈັບມັນ. ຈັກເວົ້າສຽງເວົ້າເປັນກະດອກ ຄົນນ້ອຍໆ ຄົນນ້ອຍໆ ອີສັງເວົ້າເປັນກະດອກ. ຫື? ກໍສັ່ງເດ້. ມັນຈະຢ້ານບໍ່? ຈັບ. ເອີຍ ຢ່າໄປບີບຂີ້ມັນເດີ. ຄົນນ້ອຍໆ ບໍ່ຈັກຢ້ານແມງຢ້ານເມິງຊະ. ກິນບໍ່ຂົ້ວແມງອັນນີ້ນະ? ຮະ? ກິນບໍ່ຂົ້ວແມງຈິລໍນີ້? ໂອ້ ໄມ່ອານະ. ແມງຈິລໍຫັ້ນດອກ ແມງ ແມງຫັ້ນດອກລູກ.
ເອົາໄປຂົ້ວກິນໄປ ຂົ້ວກິນ.
ຢ່າສີກຂາມັນເດີລູກເດີ ຢ່າສີກລູກ ຢ່າສີກ.
ສະໝອງມັນຈີກ.
ຢ້ານບໍ່?
ໄປອາບນ້ຳເດີ.
ຄົນນ້ອຍໆ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານຫຍັງເລີຍ.
ມາແຕ່ນານະ.
ດຽວນັ້ນກໍໝຸນເຂົ້າເສື້ອນັ້ນນະ. ໃຫ້ຕັ້ງຂີ້ດື້ເນາະ.
ເອົາໄດ້ນ້ອງນີ້
ໃຫ້ຄຸມບໍ່ນ້ອງນະ? ຮະ? ອ້າວ ເບິ່ງນີ້ ໄອ້ຈ້ອງຕາມັນແດ່ ຈ້ອງຕາມັນແດ່. ເຊັດຕານ້ອງນະລູກ ເຊັດຕານ້ອງນະ ເຊັດຕານ້ອງ. ບໍ່ແມ່ນນະ ແຂ້ງຫັ້ນນະ.
ແຂ້ງມັນບໍ່? ຫອມມັນດູ.
ເອົາ ຫອມ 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 ຫອມນ້ອງກ່ອນ.
ເອີ
ເບິ່ງນ້ອງຊິໃຫຍ່ກວ່າເອື້ອຍແຫຼະ. ມັນມັກໝຸ່ນເຂົ້າໄດ້ເສື້ອນີ້ນະ. ພຸ້ນນະ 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 ບໍ່ໄດ້ສົມນ້ອຍຈັກດິ ໃບກົ້ນໜັງພຸ້ນນະ. ຫອມ ຫອມ ຫອມ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ນ້ອງຊິລົ້ມທັບເລີຍເນາະ. ຍຸງໄງ ນະ. ເອົາຈິລໍໃສ່ນ້ອງກໍ <laughs> ວາດ ວາດ ເອົາຈິລໍໃສ່ນ້ອງກໍ ເອົາຈິລໍໃສ່ນ້ອງກໍ ໂອ້ຍ ເອົາຈິລໍໃສ່ນ້ອງກໍ ເອົາຈິລໍໃສ່ນ້ອງກໍ ອັນ ອັນ ເຫັນບໍ່? ແມ່ ແມ່ ແມ່.
ເອົ້າ ນີ້ ຈັບເອົາ. ເສື້ອກໍຈະແມ່ນເຂົ້າກັບມັນເນາະ. <laughs> ເອົາເຊີນ ມາເຮືອນ ເອີ ມາເຮືອນນະ. ອ້າວ ພໍ່ບຸນຈົ່ມຄິດຮອດແດ່.
ໄປໃສ?
ໃຊ້ແມງກິລໍນະ ໃຊ້ແມງກິລໍນະ. ນີ້ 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 ເອົາບໍ່? ເອົາໄປຂົ້ວເດີ. ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາ ໂອ້ ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາວ່ະ. ພາສາເພິ່ນ ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົານະ. ວາດ ເອົາບໍ່ນີ້ ວາດ ວາດ ເອົາບໍ່ນີ້ ເອົາບໍ່ນີ້? ເອົາ ຢ່າຕີຄຸມແບບຊັ້ນກວ່ານະ. ເອີ ອ່ານ ນັ້ນລະຊິເຊາະເພິ່ນນະ. ນີ້ ນີ້ ເອົາບໍ່ນີ້ ເອົາບໍ່ນີ້? ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາ ໄມ່ເອົາຕິ. ເອີ ມຳ ມຳ ເອີ ໃຫ້ນ້ອງມຳມາ ວະ. ເອີຍ ເບິ່ງແດ່ ເບິ່ງແດ່ ໂອ້ຍ ຊ່າງແດ່. <laughs> ອ່ະ ມຳ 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 ມຳ.
ຕາມັນນັ້ນນະ ມັນຕາຍແລ້ວໂຕ.
ມັນຕາຍທີ່ຫຍັງກິນແຕກ. ຢ້ານບໍ່? ຢ້ານບໍ່? ເຮັດແນວໃດຢ້ານ? ເຮັດແນວໃດຢ້ານນະ? ເຮັດແນວໃດຢ້ານນະ? ຍິ້ມເສີຍ ເຮີ້ຍ ຊ່າງເດ້. ນ້ອຍມັນຊິຢ້ານສຽງກີຕຽນຍັງໄລ່ຈັບໂລດ.
ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ມີຮູ້ສຶກແລ້ວ. ຕົວຢຽບມັນຂີ້ແຕກ.
ໃຜຢຽບ ໃຜຢຽບ? ກັດປາກມັນເລີຍ ກັດປາກມັນ ກັດປາກມັນ ກັດປາກໜ້ອຍ ກັດປາກໜ້ອຍມັນ ກັດປາກໜ້ອຍມັນ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ແຊບເພິ່ນ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຢູ່ໜ້ອຍໆ ເພິ່ນຊິວ່າເພິ່ນບໍ່ຢ້ານແລ້ວເດ້ຫັ້ນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຢ້ານກັນ ໂອ້ຍ ຢ້ານເດ້ ຢ້ານເດ້.
ອ່ະ ຫຍອກອີຄຸ້ມດູ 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 ຈັບໃສ່ອີຄຸ້ມດູ ຈັບໃສ່ອີຄຸ້ມດູຫະ ໃສ່ອີຄຸ້ມທາງໃດ ຈັບໃສ່ອີຄຸ້ມດູ.
ຈະບີບປີກມັນອອກ.
ຢ່າເດີ. ເອີ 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 ຈັບໃສ່ອີຄຸ້ມດູຫະ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ
ໃຫ້ກັນມາ
ເອົາໃຫ້ຄຸ້ມໄ อือ เห็นดอก หยอกอีคุ้มเด้ เห็นได้ย่านนะ เห็นได้ย่านนะ
สั่นดิ้นเขา
มันหืดเนอะ สิจับฉีกขาจับ
อาบน้ำ
สัตว์อยู่อะ
อาบน้ำ
อาบน้ำบ่ ไปอาบน้ำกับสาวคุ้มบ่
กินข้าวก่อนบ่ จะอาบน้ำ
กินก่อน อยู่วัด <laughs> กินก่อนเลย มัน ให้มันกินแล้วจังอาบอยู่วัดนะ สั่งเด้ สั่งอันชมกับเสือมึงนี่เด้ ว่าเลยจะเป็นเขากับมึงเด้ เห็นหัดอันแป้นอยู่ คืนเด้ ตีจักบาทเด้ อุ้ย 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 จะมายัดใส่ปากกัน อุ้ย อุ้ย ย่านนี่ อุ้ย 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 เอาออกให้อ่านได้ไหม เอาให้อ่านได้ไหม อ่ะ ย่านนี่นี่ เฮ้ย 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 เอาละแม่ เอาละแม่ จับไป จับไป จับมา เฮ้ย เฮ้ย มาปงใส่ขากันนี่ เออ ไว้ในหั้นแหละ ไว้ในหั้นแหละ ว้าว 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 หุ้ย มีแต่เอามาจับใส่ขากัน กันกระดิกขะเนียมคือกัน โอ้ นั่งจับดี นั่งจับดี นั่งตั้งนะ นั่งจับดี ตูดเขาก้นนะ เอ้ย เอาไว้นี่เด้อเสยเด้อ ให้มันกินรอนั่งแทนนะ ฮือฮือ พี่ช้างตัวบ่นั่ง ฮะ อย่า <laughs> เออ no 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 <laughs> อย่าเลย ไปตีปากเราเลย
ตีฉันเหรอ ฮะ เอาจะไป หยุดจัก หยุด สต็อป ห้ามให้
หื่นมันได้จิจับมันเด็ดคอโลดได้ เบิ่งเอานะ อันนี้นะ
สิปิดตีนมันบ่ เอาให้แม่จอยขัวเด้อ จอยเอ้ย ขัวกินหมด
สอนอีกนะเด้อ คนนี่ช่าง ถ้าเว้าเป็นนี่คือสิเว้าเบิดมื้อ แต่นี่ก็ยังเว้าเบิดมื้อแหละ จักเว้าหยัง เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ บัดนี้ความดื้อของมันนะ เบิ่งแน่
หมุนเข้าไปแซ่นั่น
เออ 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 หา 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 เบิ่งมัน
หมุนเข้าไปยังออกมา
เบิ่งมัน เบิ่งมัน
ออกมา
เบิ่งมันเลย
หมุนเข้าไปยังอันนั้น
เบิ่งมัน เบิ่งมัน อ้าย
ออกมาพี้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งมัน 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 เอาหัวดุดเข้าเบิ่งแน่ โอ้ย แท้เลย ไผขี้ดื้อนี่ ไผขี้ดื้อนี่ ขี้ดื้อบ่เข้าห้อมได้คนเฮานี่ นั่น นั่น เออ จะเอาแมงใส่มันก่อน เอาแมงใส่มันก่อน เอาแมงกัดก้นนั้นก่อน เอ๊ะ อีหยัง แมง จับมา จับมาให้อามา แมงกัดกี่ แมงกัดคนนี่ เฮ้ย ว้าย นี่ พ่อน พ่อน อ่ะ หน่อย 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 โอ้ย จอย จอย อ่ะ หน่อย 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 สั่งเด้ ฮะ เฮ็ดหยัง แม่นะ หึ หยัง จะเว้าหยังนี่ หึ แจ่วปลาแดกบ่เคยได้กิน นึกว่า ฉันนึกว่ากินของอีวะ
มาพี่ดูมาพี่กินข้าว